สวัสดีนะคะทุกๆคนมาอีกแล้วแล้วจะให้ หุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายนะคะ หุ้นไทยเที่ยง ไม่รู้ซื้อได้ที่ไหนแล้วนะแต่มันจะมาพร้อมกันนี่แหละไม่เที่ยงก็บ่าย มาแน่นอนนะคะเที่ยงกับบ่ายนะคะ เที่ยงกับบ่ายนี่มา แน่นอนหวยสูตรเนี้ยมันจะมาเที่ยงกับบ่ายนะคะเล่นได้เลยทั้งเที่ยงทั้งบ่ายนะคะทีนี้ ไม่พูดมากนะคะวันนี้จะมาให้เลยนะคะมีธุระจะไปข้างนอกให้กันไปเลยนะคะเอากันไปเลย สิบบนเราให้ตัวนี้เลยนะคะ สิบบน สี่ห้าสามหนึ่ง เก้านะคะตัวนี้ อย่ากลับหัวไปไหนนะ นะคะ อย่ากลับหัวไปไหนนะเลขเก้านะ นะคะสิบบนสี่ห้าสามหนึ่งเก้าเดี๋ยวมาเจาะให้ เอาสายรูดก่อนนะคะ สายรูดนะคะ สายรูดตัวนี้เลยนะคะ ฟันให้ตัวนี้นะคะ ฟันรูดแล้วก็ฟันเจาะ ฟันเจาะให้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ นะคะรอง ฟันเจาะรองนะคะ การกลับหัวให้นะคะ นี่ฟันเจาะรองนะคะ เห็นไหมคะตัวนี้นะคะ นะคะสิบบนสี่ห้าสามหนึ่งเก้าสายรูดสี่กับหนึ่งฟันสี่นะคะ เจาะเอาไปเลยเด่นๆก็คือสี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่สามนะคะ แล้วก็รองของเจาะตัวนี้ก็สี่เก้า สี่หก สี่ห้า ห้าเก้ากันนะคะตัวนี้ กันไว้ให้นะคะกันขึ้นกันลงไว้ให้นะคะตัวนี้ นะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะสายรูดตัวนี้เลยนะคะตัวนี้ก็เด็ด นะคะคู่เด็ดนะคะคู่นี้นะคะ เม็ดเดียวคู่นี้นะคะสายลากก็ลากให้นะคะ สายลากก็เอาไปลากไปเลยค่ะสี่หนึ่งนะคะ สี่หนึ่งนะคะ ถ้ามันไม่มาสี่หนึ่งลากก็ลากตัวนี้นะคะสี่ศูนย์นะคะ สายลากนะคะถ้าศูนย์มานะคะ ก็ลากสี่ศูนย์นะคะ ถ้าสี่กับหนึ่งมาก็ลากสี่หนึ่งนะคะไปหลักร้อยนะคะ ได้ล่างนะ ถ้าเจาะไปหลักร้อยเนี่ยก็ สิบบนก็ตามนั้นเลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ รวยรวยเฮงเฮงนะ ซื้อตัวไหนขอให้ถูกขอให้โดนนะคะ ไทยเที่ยงไทยบ่ายเรามาลุ้นกันหลังหวยออกนะคะ เรามาลุ้นลมกันไทยเที่ยงนะคะ เพราะว่าถ้ามันไม่มาไทยเที่ยง เม็ดเดียวมันจะมาไทยบ่ายนะคะ ตัวนี้เลขนี้นะคะ เลขนี้มีที่มานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม็กด้วย แม็กวินนะคะ สุดท้ายนี้เราจะเป็น winner กันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ สุดท้ายนี้แล้วเราก็ขอ ขอ bye bye ค่ะ